สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรปวีณ์ประจวบสุข วันนี้จะมาสอนวิธีการทำโจทย์เกี่ยวกับพีชคณิตเชิงเส้นนะคะ เราไปดูโจทย์กันเลยค่ะ โจทย์นะคะบอกว่ากำหนดให้ x เป็นจำนวนนับ และให้เมทริกซ์ A เท่ากับ สอง เอ็กซ์ x ลบหนึ่งลบ x เป็นเมทริกซ์ที่มี det A เท่ากับลบสาม ถ้า B เป็นเมทริกซ์ที่มีมิติสองคูณสอง โดยที่ B คูณกับ A inverse บวกกับ บี เอ บวก I เท่ากับ สาม ไอ เมื่อ I เป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์การคูณที่มีมิติสองคูณสอง แล้วหาค่าของ B det B ว่าอยู่ในช่วงใดนะคะ จากโจทย์นะคะ เราก็จะหา det A ก่อนนะคะ เพื่อที่จะหาค่า x ค่ะ เราก็จะได้ว่า สอง เอ็กซ์ นะคะ x ลบหนึ่งลบ x นะคะ คูณขึ้นเป็นลบค่ะ ก็จะได้เป็น x นะคะ คูณลงเป็นบวกก็จะได้เป็นลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสองค่ะ เราก็จะได้สมการ x ลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสองเท่ากับลบสามนะคะ ย้ายให้เป็นอสมการก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ x ลบสามเท่ากับศูนย์นะคะ เขาบอกว่าให้ x เป็นจำนวนเต็ม เราก็จะได้ค่า x คือ ลบหนึ่งนะคะ เราก็จะได้ว่า a เท่ากับลบสองลบหนึ่งลบหนึ่งนะคะ เมทริกซ์ A ต่อไปนะคะ เราก็จะจัดรูปสมการเพื่อหา det B ค่ะ เราก็จะหา B คูณกับ A inverse นะคะ บวก บี เอ บวก I เท่ากับ สาม ไอ ได้เป็น B คูณกับ A inverse บวก บี เอ เท่ากับ สอง ไอ นะคะ ย้ายข้างสมการ ต่อไปก็จะได้เป็น B คูณกับวงเล็บ A inverse บวก A เท่ากับ สอง ไอ นะคะ เนื่องจาก det I นะคะ เท่ากับหนึ่ง เราก็จะได้ว่า det B คูณกับ det A inverse บวก A เท่ากับสี่ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะหา A inverse ค่ะ ก็จะได้เท่ากับ ลบหนึ่งส่วนสามคูณกับเมทริกซ์หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ลบสองนะคะ ต่อไปก็จะได้ว่า A inverse เท่ากับ ลบหนึ่งส่วนสาม